แรงงานมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้รับความเป็นธรรมอย่างทั่วถึงและยั่งยืน
วันอังคารที่ 14 กันยายน 2564 เวลา 13:30 น.นายสุทธิ สุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารมาตรฐานแรงงาน ครั้งที่ 1/2564 ณ ห้องประชุมส.นิคมจันทรวิฑูรย์ ชั้น 5 โดยมีนายนิยม สองแก้ว รองปลัดกระทรวงแรงงาน หัวหน้ากลุ่มภารกิจด้านประกันความมั่นคงในการทำงาน เป็นรองประธานกรรมการ และนางโสภา เกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นกรรมการและเลขานุการ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ผู้แทนองค์การนายจ้าง และองค์การลูกจ้าง ที่ประชุมมีมติเห็นชอบดังนี้ 1. ให้ปรับปรุงคณะทำงานประเมินสมรรถนะที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน เป็นคณะอนุกรรมการประเมินสมรรถนะที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน จำนวน 2 คณะ 2. เห็นชอบในหลักการปรับปรุงแก้ไข และจัดทำร่างระเบียบกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ว่าด้วยหลักเกณฑ์ วิธีการ และเงื่อนไขการเป็นที่ปรึกษาพัฒนามาตรฐานแรงงาน และการดำเนินการพัฒนามาตรฐานแรงงานไทยในสถานประกอบกิจการ ฉบับที่ 3 พ.ศ. 2564 3. ให้ดำเนินการสร้างการยอมรับร่วมในมาตรฐานแรงงานไทยกับมาตรฐานสากลอื่น ๆ เช่น ISO 26006 เพื่อให้มาตรฐานแรงงานไทยเป็นที่ยอมรับในระดับสากลต่อไป
กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน